ครับผมวันนี้ก็จะพามาพันมอเตอร์ปั๊มลมนะครับ ไฟบ้านเรานะครับผม ตัวนี้จะลงหนึ่งสี่นะครับ คอยแรกนะครับ พันสองเส้นนะครับ มอเตอร์สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ตัวนี้ ปั๊มลม ลงคอยแรกก่อนนะครับหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตัวนี้จะลงรันสี่คอย สี่คอยสามคอยนะครับ นี่ลงหนึ่งสิบนะครับ ตัวนี้จะใช้ ใช้เยอะนะครับ บ้านเราใช้เยอะ เป็นพวกมอเตอร์ปั๊มลม ใช้กับปั๊มลมหรือว่าพวกโม่ปูนนะครับ เนี่ย สองแรงสามแรงนะครับ เหมือนกันนะครับ วิธีการต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเขียนวงจรการต่อไปข้าง ท้ายคลิปด้วยนะครับ ตัวนี้ เพราะว่ารู้สึกจะจะใช้กันเยอะนะครับ ถ้าเวลา เวลาฝึกพันก็จะฝึก ไอ้ตัวพวกนี้แหละครับ มอเตอร์สองสายนี่แหละครับ เวลา ฝึกพันนะครับ ผมก็จะทำแบบคอยที่สองนะครับ สี่หกแปดสิบนะครับ แล้วก็ สี่หกแปดนะครับ มันจะลงแบบสี่คอยสามคอยสี่คอยสามคอยนะครับสี่มุมนะครับ สิบเก้ารอบนะครับ คอยที่สองนะครับ ครับเราวัดวัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลูดมานะครับ แล้วก็คล้องไปที่แบบนะครับ สอง ตัวนี้จะมีแคปสองสองลูกนะครับ คาปาสองลูกนะครับ แคปรันกับแคปสตาร์ทนะครับ แคปแช่กับแคปสตาร์ท แล้วก็จะมีสวิตช์กวนาอยู่ข้างหลังครับ เพื่อที่ เพื่อที่จะตัด cap start ออกนะครับ cap start จะช่วยสตาร์ทนะครับ ช่วยสตาร์ทเสร็จปุ๊บ พอสตาร์ทออกตัวได้ก็จะตัด cap start ทิ้งนะครับ ก็จะมาแช่ที่ cap run นะครับตัวนี้ นี่ก็คอยที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะพัดพันครบสี่คอยแล้วค่อยมาดูกันนะครับ ว่าเราบน ว่าเราจะบนแบบไหนนะครับ ตอนนี้เราก็บนขวาก่อนนะครับ แต่เวลาดูจากกล้องอาจจะเห็นเห็นว่าผมวนซ้ายนะครับ เพราะว่าผมใช้กล้องหน้านะครับ ผมใช้กล้องหลังแล้วผมมองไม่เห็นนะครับ ว่าเวลามันเดินไปถึงไหนแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นคอยที่สี่นะครับ คอยสุดท้ายนะครับ ของ ก้อนแรกนะครับ ก้อนรันนะครับ ยี่สิบสามรอบนะครับ แบ่งลงนะครับ จะลงง่าย เดี๋ยวลงเสร็จแล้วค่อยมาดูกันนะครับ หมุนกล้องหลังให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นก้อนที่หนึ่งนะครับ ของรันนะครับ บนขวานะครับ บนขวา ต่อไปก็จะบนซ้ายนะครับ บนซ้ายก็จะเป็นสามคอยนะครับ ลงตรงนี้นะครับ ลงตรงนี้แล้วก็วนมาแล้วก็มาทะลุตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะยังวนอย่างนี้นะครับ เราจะไม่ตัดนะครับ เราจะวนไปเลยนะครับ ขวาซ้ายนะครับ ครับ ผมก็จะเริ่มจากคอยเล็กนะครับ คอยหนึ่งสี่ก่อนนะครับ สิบรอบนะครับ ตอนนี้เราจะพลิกนะครับ จากผมลงขวานะผมก็จะพลิก นะครับ พลิกคอยนะครับ มันจะได้เป็นบนซ้ายนะครับ แล้วก็ลงนะครับ ชุดนี้จะสามคอยนะครับ นะครับจะลงลักษณะอย่างนี้นะครับวนมาอย่างนี้นะครับ พันให้ได้สามคอยนะครับ แล้วเราค่อยมาดูกันนะครับ ก็มาขึ้นคอยสองนะครับ นี่นะครับคอยที่สามนะครับของชุดที่สองนะครับ แล้วก็จะพลิกนะครับ เป็นคอยสุดท้ายของชุดชุดที่สองแล้วนะครับ ถ้าเราไม่พลิกก็ได้นะครับแต่เราจะวนวนอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ถนัด <laughs> ผมถนัดขวาอย่างเดียว บางคนเขาก็ วน วนขวาเสร็จแล้วก็วนซ้ายเอานะครับ แต่ผมจะวนขวาแล้วก็ผมก็จะพลิกเอาอย่าง นี่นะครับ นี่นะครับก็จะได้รันก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองนะครับก้อนนี้จะสี่คอยก้อนนี้จะสามคอยนะครับเห็นนะครับ ต่อไปเราก็จะ วนมานี้นะครับต้นต้นนะครับมานี่นะครับ วนขวานะครับออกมานี่นะครับ นี่นะครับ ออกมานี่นะครับ การวางคอยนะครับถ้าเราตัดถ้าเราตัดเราก็เอาต้นตัวนี้มาต่อกับต้นตัวนี้นะครับแต่เราไม่ตัดนะครับเราจะวน วนไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นชุดที่สามของรันนะครับสี่คอยนะครับชุดต่อไป วนขวาอย่างเดียวครับก็จะเริ่มจากคอยเล็กนะครับ พอพันได้รอบเราก็ลงเลยนะครับ สี่คอยนะครับ เว้นไปสามร่องนะครับ นะครับก็จะลงมาอย่างนี้เลยนะครับ บนมาบนมาออกนี่นะครับ ตัวคอยเล็กนี่เดี๋ยวสตาร์ทก็จะมาทับอีกทีนะครับ จะมาทับก็ต้องยัดเป็น กระดาษนะครับ กระดาษบางนะครับ ครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มาได้แบบนี้นะครับ ครับนี่นะครับต่อไปเราก็ลงให้ครบสี่คอยเลยนะครับแล้วค่อยมาดูกันใหม่นะครับ ก็วนวนอย่างนี้นะครับวนขวานะครับ วนขวาทุกสี่คอยนะครับ วนอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาถึงคอยที่สี่นะครับของชุดที่สามนะครับ คอยสุดท้ายนะครับ ของชุดที่สามนะครับ ยี่สิบสามรอบนะครับ แล้วก็ลงเลยนะครับ ลงเสร็จแล้วค่อยมาดูนะครับ เราพันได้เราก็จะได้สามก้อนนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับต่อไปก้อน ที่สี่นะครับเราก็จะลงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก้อนที่สี่จะวนมาลงตรงนี้นะครับ นะครับวนซ้ายนะครับก้อนที่สี่จะวนซ้ายมานี่นะครับ มาลงร่องนี้นะครับ แล้วก็พันจนครบสามคอยนะครับก้อนที่สี่ก็จะสามคอยนะครับตัวนี้สี่คอยสามคอยสี่คอยสามคอยนะครับ สี่มุมนะครับสี่โคนะครับ เนี่ย ที่สี่ผมก็จะเริ่มจากคอยเล็กก่อนนะครับ สิบรอบนะครับ ตรงนี้เราก็จะพลิกนะครับเราก็จะพลิกมาอย่างนี้นะครับ เว้นไว้สี่เว้น ลงหนึ่งสี่นะครับเว้นไว้สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับของรันนะครับ สามคอยนะครับ ชุดที่สี่นะครับ นะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับวนมานี่นะครับ เดี๋ยวพันให้ครบสาม สามคอยกันมาดูกันนะครับนี่จะเป็นคอยสุดท้ายนะครับ คอยที่สามนะครับ อีกสามรอบนะครับ แล้วก็จะพลิกนะครับพลิกคอยมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะค่อยๆแบ่งลงนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับรันนะครับครับรันเราก็พันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขวาซ้ายขวาซ้ายนะครับสี่ก้อนนะครับสี่มุมนะครับ เราก็จะออกมาแค่สองเส้นนะครับนี่นะครับรันออกมาแค่สองเส้นนะครับเนี่ย สายมาไว้นะครับ อันนี้ผมก็จะตัดนะครับต่อไปผมก็จะวางสตาร์ทนะครับสตาร์ทเราจะลงตรงไหนนะครับ นี่นะครับสตาร์ท ให้เราลงตรงนี้นะครับ ตัวนี้ชุดที่หนึ่งของรันนะครับชุดที่หนึ่งของรันนะครับ ตัวเนี้ยให้เราวางสตาร์ทลงตรงนี้นะครับนี่นะครับ สตาร์ทลงหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านะครับนี่ ห้าเจ็ดเก้านะครับตรงนี้นะครับสามคอยนะครับ วางทับตรงนี้เลยนะครับ ครับสตาร์ทก็เริ่มจากคอยหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าแปดรอบนะครับ คอยเล็กก่อนนะครับ ลงไปตรงนี้เลยนะครับ บนขวาก่อนนะครับ จะทับคอยที่สองของรันนะครับ นี่นะครับสตาร์ทเราลงตรงนี้นะครับ ทับตรงนี้ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็พันสามคอยครับ ให้ครบสามคอยนะครับ ห้าเจ็ดเก้านะครับ นี่นะครับ สตาร์ทนะครับก้อนชุดที่หนึ่งนะครับต่อไปชุดที่สองเราก็ลงตรงนี้นะครับ นี่นะครับบนซ้ายนะครับ ลงตรงนี้มานี่นะครับสามคอยนะครับ เราก็พันจนครบสี่มุมเลยนะครับ มุมละสามก้อนนะครับ นี่นะครับขวาซ้ายขวาซ้ายนะครับ นี่นะครับเราลงครบสี่มุมแล้วค่อยมาดูกันนะครับบนเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า จะมีแค่บนขวาแล้วก็มามันซ้ายแล้วก็มาขวาแล้วก็มาซ้ายนะครับ ก็สามก้อนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราได้สตาร์ทมาสามก้อนแล้วนะครับต่อไปก็เป็นก้อนที่สี่นะครับ ก้อนที่สี่นี้จะวนนี่นะครับ ก้อนสุดท้ายนะครับบนนี้นะครับ บนลงมานี่นะครับ นี่นะครับ จะวนมานี่นะครับวนมานี่แล้วก็เข้าร่องนี้นะครับ ออกมานะครับแล้วก็มาออกมานี่นะครับ ทั้งหมดก็สาม คอยนะครับ ชุดสุดท้ายนะครับของสตาร์ทนะครับ ครับชุดสุดท้ายของสตาร์ทนะครับเริ่มจากหนึ่งห้านะครับ แปดรอบนะครับหนึ่งสอง เจ็ดแปด ตัวนี้ก็จะเป็นคอยสุดท้ายของสตาร์ทนะครับ คอยที่สามนะครับ สี่สิบเก้ารอบนะครับ ยี่สิบเก้ารอบนะครับก็จะพลิกคอยนะครับ พลิกคอยลงมาอย่างนี้นะครับ นี่คอยสุดท้ายแล้วนะครับ จะได้สี่มุมพอดีนะครับ นะครับเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่งดัดแต่งก่อนนะครับ นี่นะครับวิธีการต่อนะครับรันเราก็จะออกมาสองเส้นนะครับ นี่นะครับสีน้ำตาลสองเส้นนะครับส่วนสตาร์ท ตัวนี้ก็จะออกมาไว้เส้นหนึ่งนะครับต้นสตาร์ทนะครับส่วนปลายสตาร์ทออกมาไว้สองนะครับ เพื่อจะไปเข้า cap นะครับ cap run กับสวิตช์หน้าทองขาวนะครับเส้นหนึ่งนะครับผม อีกเส้นหนึ่งแล้วก็สายปล่อยเอาสายลอยออกมานะครับไปเข้าสวิตช์นะครับแล้วก็ไปเข้า cap สตาร์ทนะครับ นี่นะครับวิธีใส่สวิตช์กาวนานะครับ สวิตช์หน้าทองขาวมอเตอร์ ปั๊มลมนะครับ มันจะมีข้างหลังนะครับเป็นสวิตช์หน้าทองขาวนะครับ สายมันก็จะออกมาสองเส้นนี้นะครับ สองเส้นแล้วก็มาใส่ขั้ว บนกับขั้วล่างนะครับนี่นะครับ สองสายตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วย ตัวพ่วงนะครับกันตัวนี้ขาดนะครับ สายนี้นะครับ พ่วงมาหากันนะครับ สายเราก็จะเอาเข้าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมี ตัวสวิตช์นะครับ กาวนานะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวกดนะครับ การทำงานของมันก็จะกดสวิตช์นะครับตัวนี้กดเห็นไหมครับกดหน้าทองขาวลงนะครับ กดให้มันโดนกันนะครับ เวลามันเบี่ยงออกมันก็จะดีดขึ้นมานะครับตัวนี้นะครับตัวดีดนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ เวลามันทำงานก็จะดีด ตับขึ้นมานะครับ เวลาหยุดทำงานปุ๊บมันก็จะเตะ บีบลงไปนะครับบีบลงไปให้สวิตช์โดนกันนะครับ เวลาเบี่ยง มอเตอร์ทำงานเบี่ยงปุ๊บก็จะดีดขึ้นมานะครับ ดีดตัวขึ้นมาอย่างนี้นะครับเขาเรียกกาวนานะครับ สวิตช์กาวนานะครับตัวนี้สวิตช์หน้าทองขาวนะครับ เดี๋ยวใส่สายก่อนนะครับก็จะประกอบเข้าไปนะครับตัวนี้มันก็จะมีตัว pin lock นะครับ pin lock แล้วก็ตัวล็อกนะครับเนี่ย กดลงไปนะครับ นี่นะ